เรื่องนี้มีเนื้อหาที่ฉุนเฉือน เด็กน้อยที่อายุต่ำกว่า สิบสาม เดือน ควรได้รับพิจารณา เอียนสีชมพู สาม หลังจากที่จอยได้ใส่ท่าไม้ตายไรเดอร์คิกอันโหดเหี้ยมใส่อีนายติ๋มอีนายติ๋มและลูกๆกระพงปึ้งตกลงมาถือขีดดินดากอันแข็งก้าวจนพวกเขาทั้งสามคนอดบ่ล้นทนบ่ไหวที่จะจ้องเล่นจอยเป็นการตอบแทนความเจ็บปวดรวดร้าวของพวกเขา
มึงจำไว้ลนมักจอย กูสิบ่ปล่อยมึงไว้แน่นอน กูสิจ้องเว้นมึงไปตลอดกาลบ่ให้มึงมีความสุขได้เด็ดขาด
และเมื่อผัวมาเห็นก็เกิดความงงว่าเมียของเขามาเล่นอีหยังสลอกกอกอยู่แถวนี้ผัวจึงเว่าด้วยอารมณ์ที่โมโหแต่ก็ย่านเมียหายไปว่ามานอนเฮ็ดหยังอยู่นี่อีหลาคำแพง
เอ๊ะ
และแล้วเมียก็บอกความจริงทั้งหมดไปว่านี่คือสีมือของจอย
ก็ลูกจอยเมื่อเตะมันไล่เด้อคิกสกูกับพวกกูสามแม่ลูกตอนกระเด็นมาตกที่มึงนี่
โอ้ ปาดมักจอยเสือเด้อมักจอยเสือกลับมามึงเจอดีแน่นอนเฮ็ดแห้งๆรถพออย่าสิสนน้ำหัวมันเออกูบ่สนน้ำหัวมันดอกแต่กูสิสนน้ำหัวมักจอยอ๋อนั่นแหละครับเมื่อนายพดเผือกได้รับรู้ว่าจอยเป็นคนเหตุให้เมียและลูกสุดที่ฮักของเขาต้องเจ็บปวดรวดร้าวนายพดเผือกจึงจ้องจะเล่นจอยแบบบ่สนน้ำหัวมันแต่สนน้ำหัวจอยจอยกลับมาโดยความดีเมื่อได้กินใบทอมเงินที่แม่ของเขาประทานให้และเมื่อจอยมาหอนนายพดเผือกก็อดบ่ล้นทนบ่ไหวโดดถีบจอยแบบสองตีนให้สมกับที่จอยไล่เดอคิกเมียของเขา
ฮ่า
ตายสมักซัวมึงเฮ็ดจังสิกับแม่ติ๋มมึงได้แนวใดมึงหูบ่ว่าก่อนกูสิได้แต่งงานกับมันกูต้องรักควายอีพอที่เสียชีวิตไปแล้วข้าวสารชิบกระสอบมาแต่งมันมึงนี่เรียกเสียผงสู้รถอีหลีวะ
ก็ นั่นล่ะพี่ แบบนี้อย่าสิจงมันไหวเด้อไล่มันหนีแต่เฮือนเดี๋ยวนี้กันสั้นน้องบ่อยู่เด็ดขาด
แม่นละพ่อ ลูกสิบ่อยู่เด็ดขาดหากว่าใครคนนั้นคือบักจอยยังคงอยู่ กระป๊อบกาก็คือกันกระป๊อบกาจะบ่อยู่ในความหวาดระแวงที่จะถึงไรเดอร์คิกของบักจอยอีกต่อไปได้ยินบ่จอยเขาอยู่บ่ได้ถามมีมึงมึงใส่หัวไปเลยมึงใส่หัวไป
แล้วจอยจะไปอยู่ไสพ่อจอยบ่มีหยังติดต่อเลยจอยมีแต่ส่งกับย่างมัดผมเส้นเดียว
สิไปเกี่ยวบอลใดก็รีบไปอยู่น้ำกูก็บ่ได้เฮ็ดให้ทรงและย่างมัดผมมึงเพิ่มขึ้นดอกมักลูกแน่ละคุณ
แม่นแล้วค่ะท่านพี่มาลูกเนี่ยละคุณ ลุกยืนขึ้นแล้วค่ะใส่หัวไปจากบ้านของพวกเราเดี๋ยวนี้กูบ่อยู่ดอกบ่ต้องมายามยืนขึ้นสิคะนอนหาพ่อเธอหรือ
เดี๋ยวนี้ เออ
เออยืนก็ได้ว่า ทำท่าขวาหันเงยหน้าขึ้นฟ้ารับกรรมสองแสนล้านภพสองแสนล้านชาตินะคะใช้ตัวเองหน่อยสิคะหันหน้าไปค่ะกูบ่หันพิษผัวมึงบ่แปดหมื่นล้านภพแปดหมื่นล้านชาติในอเวจีเป็ดปลาลอยปล่อยเป็ดวันนี้พรุ่งนี้มือนี้ค่ะดักแกงแบบนี้มันต้องโดนเฮ้ย
เออเอ้ยท่านเมียเป็นเอียนอย่างไรบ้า
มักเพื่อเอากูไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้
ยื่นหาสแต็กอย่างไปเอาเหือมาเดี๋ยวนี้ได้มากับพ่อนั่นแหละครับจอยอดบ่ได้ที่ไอ้นายติ๋มด่าว่าเขาจอยจึงจับเกือบอีแต่วี่ใส่แขวอีนายติ๋มเฮ็ดให้อีนายติ๋มหูซึกปวดร้าวเมิดกุงแก้มแล้วลบหนีไปโดยความไวแสง จอยต้องอยู่ตัวคนเดียวท่ามกลางป่าที่เงียบเหงากับแม่เขาที่เป็นต้นถ่อมเงินถ่อมทอง
แม่ครับ ผมออกไปเก็บหมากไม้ป่ามากินก่อนเด้อครับจอยบ่ได้กินหยังมาหลายวินาทีแล้วจ้าสะแตกโลดลูก
และในระหว่างที่จอยกำลังออกไปหาหมากไม้ป่ามากินบ่ดนก็มีเจ้าหญิงที่งดงามดังเทพธิดามาล่าล่ำผ่านมาและทันใดนั่นเองนางก็ได้แนมเห็นต้นท่อมเงินท่อมทองที่มีสีสันสวยงามเตะสะดุดตากว่าต้นท่อมทั่วไปเจ้าหญิงจึงบ่รอช้าเดินทางกลับบ้านไป
เอาเสียวจังไหนมาโคศก
หยอกครับหยอกเจ้าหญิงจะมองต้องมาที่ต้นทอมนั้นทันที
เอ๊ะนี่มันแปลกมากอยู่ในป่าเลิกแบบนี้ยังมีต้นไม้ที่สวยขนาดนี้ขนาดอยู่ในว่างของพวกเฮายังบ่มีคันใดเมื่อนอนดมอยู่เฮือนก็สิดีมากคันสิเอาเมื่อไว้เฮือนก็สิดีบ่น้ออีละถ้วย ขาสั่งให้ทหารนำต้นท่อมกลับเมื่อบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ได้เลยค่ะท่านหญิง ได้ยินบ่มักจอมหลุยมึงจะเอาต้นท่อมนี่นำกลับบ้านยายเจ้าหญิงกินเสือซึ้งหมอ
ได้เลยครับคุณละถ้วยก๋วยทอดครับผมสิทับตามคำสั่งนบัดเดียวนี้
อ๋อดี
ได้ยินบ่บ้านตูมดึกตะทอบกลับเมื่อบ้านนบัดเดียวนี้
ได้ครับได้ยินบ่มัก อ๋อ คิดว่ามากันหลายคน
ไป
และเมื่อทหารทั้งสองคนดึกตัวทอมนั่นก็บ่รู้สึกว่ามันจะเหน่งติ้งได้เลยจนพวกเขาเริ่มเมิดแหงและยอมไปในที่สุด
อย่ามากก็จะหญิงหยาบมาก พวกผมทั้งสองคนดึงหมดกำลังแล้วแต่ก็บ่เห็นต้นไม้นี่สิเหน่งติ้งได้เลย เพราะว่าต้นทอมนี่บ่แม่นต้นทอมธรรมดา
แม่นแล้วค่ะมันต้องเป็นต้นไม้วิเศษอย่างแท้ๆเลย
อ้อ
ตี้มั่นใจแล้วบ่ที่ว่านะมั่นใจสุดๆเลยค่ะกำลังตีด้วยละถ้วยกล้วยทอดฮะ และสิมีวิธีใดละสิเอาไปได้นะข้าสันจะไปเอิ้นชาวบ้านเด้อบ้านตุ้มถ้าไผที่นำต้นไม้นี่กลับเมื่อบ้านได้ข้าจะยอมแต่งงานกับคนผู้นั้นในทันที
ได้ครับจัดให้ตามประสงค์
เจ้าหญิงสั่งให้ชายในหมู่บ้านมาดึกต้นทอมถ้าไผที่ดึกต้นทอมนั้นได้คนผู้นั้นก็จะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงเป็นอย่างแน่แท้
ประกาศประกาศตามหาชายสามัญที่มีร่างกายอันบึกบึนไปดึกต้นทอมวิเศษออกจากป่าหลุมยุยและไผที่ดึกต้นทอมนั้นได้ก็จะได้แต่งงานกับเจ้าหญิง
อ่าได้ยินบ่แม่นี่คือโอกาสที่สิเปลี่ยนชีวิตของเฮาได้กับพบการจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงและนำแม่ไปอยู่ในวังเฮ้อสภาพแบบมึงอย่าหวังเลยอยากเจ้าหญิงต้องเป็นของกู เอาแต่หมอนี่กูจ้องก่อนเด้มึงอย่าสิเก๋ากับกูได้คันเก๋าแล้วมึงสิเฮ็ดหยัง
เฮ้ยอย่าเถียงกันนะคันสั้นก็ไปวัดกันเลยว่าไผสิดึงตัวทอมนั้นออกได้
คันเอาออกได้อย่าเลือกพอไปอยู่น้ำได้บ่ลูกชายครับมันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเมื่อกระป้อมกาและแฮนซัมฮูกระพิดเถียงกันว่าไผสิได้โตจะยิงไปขอบของและแล้วก็มีชายหลายคนในหมู่บ้านมาดึงแต่สุดท้ายแล้วก็ดึงตัวทอมนั้นบ่ออกเลย
ออกทำไมออกทำไมไอ้
จนมาถึงที่กระป๋อมกาและแฮนซัมอ่าฮะคุณมันอ่อนเกินไปบังกูเป็นตัวอย่าง
จัดเลยลูกจัดเลยจัดจะยิงเลยลูกเอ๋ยลูกทำได้อยู่แล้วลูก
เฮ้ย เฮ้ยแข็งว่ะ
ไอ้ดึงให้ตายก็บอกดอกเนาะเอ้ย
เบิ่งคือสิยากเนาะ โอ้บ่ได้ก็สร้างแม่มันเถอะพลังผ่ามือจุใด ฮืบอ่ะฮืบอ่ะฮืบอ่ะเฮ้ยอยากไว้พลังภายใน โอ้บ่ได้ซ้ำ อีพ่ออีแม่ลูกสาวเจ้าหญิงนะลูกสาวเจ้าหญิง
จะไม่มันยากเนาะเผาทิมซะว่ามันแล้ว
องค์หญิงได้แนมเบิ่งชายหลายคนที่มาดึงต้นทอมนั้นก็ได้เกิดความผิดหวังเป็นอย่างสูงที่ถึงสิเอาชายมาเป็นเท่าใดคนก็บ่สามารถเฮ็ดให้ต้นทอมนั้นเหน่งติ้งได้เลย
กับก็แต่เจ้าหญิงบ่มีไผดึงได้ดอก เออจังแม่นข่อยนายเด้
และในระหว่างที่เจ้าหญิงกำลังท้อที่เอาต้นทอมนั่นขึ้นมาบ่ได้บ่ดนจอยก็มาถึงและเมื่อจอยได้เดินทางมาเห็นคนต่างมากมายมาซุ่มนุ่มอยู่ต้นทอมของแม่เขาจอยจะเกิดความตกใจเป็นจำนวนหลาย
โอ้ไม่นะนั่นพวกคุณมาเฮ็ดหยังอยู่นี่นี่คือแม่กูนี่แม่ อ้ายมึงเกิดมาที่ต้นไม้บ่มันสั่งปัญญาอ่อนนี่หลีเนาะคนดีหรือคนบ้านั่นน่ะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่คือแม่ของบักจอยที่กลับมาเกิดอีกครั้งใช่แล้วว่ะขันสั้นมันก็คงเอาต้นทอมออกได้บ่ยาก
เฮ้ยแม่ว่ามันบ่กล้าเอาแม่ตัวเองออกมาดอกวะ
แต่มันก็เคยเนรคุณมึงมาแล้วบ่แม่นบ่โอ้คันเป็นคนนี่หวดบ่ให้เหลือหนหากบุญแหละ
มักลูกเวรนี่แม่มึงได
เออ
เจ้าเป็นไข้อา
กับผมมีนามว่าจอยเซอร์อา
แล้วคุณมาที่นี่เพื่อจะดึงตัวทอมเพื่ออยากได้ฉันแม่นบ่อา
ไม่เลยอาข่อยหาก็ได้ยินจะเว้านี่แหละอา
แล้วเจ้ามานี่เห็นหยังล่ะอา
สิบ่ให้มาได้จะได้ก็นี่คือแม่ของข่อยอะ
แน่ใจ
เอาบ่เสือกันแล้วดอกเนาะ
ข้อยอยากได้ต้นนี้นะ
เอ้ยเว่าผีบ้าไผสิให้เนาะเอาใจจอยไปแทนเป็นหยังล่ะ
เอามาเป็นของเล่นโม่ใจเจ้าข้อยบ่เฮ็ดหยังแม่เจ้าดอกข้อยสิเอาเพิ่นเข้าไปอยู่ในวัง
ในวังบ่ว่าถ้าเขาไปอยู่ในวังแม่ก็คงสิปลอดภัยกว่านี้เนาะ
ก็แบบนั้นแล้ว
เอ้า คันซั่นสัญญากับจอยได้บ่ครับว่าสิรักษาต้นทอมนี่ให้ดีที่สุด
ได้เลยสัญญา
อ้ำ
อย่าสิดีแต่คุยกันแล้วกัน
ฮะจับอันนี้ครับเจ้าหญิง
ฮะ
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
มันเป็นไปบ่ได้
ทุกคนแตกตื่นที่เห็นจอยนำตัวทอมนั้นขึ้นมาได้และจอยก็บ่คิดหยังหลายเพราะหูว่าแม่ของตนนั้นจะได้เข้าไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมักจอยลูกพ่อ
โอ้ไม่นะ
แฮนซัมอย่าให้ว่ะเจ้าหญิงอึ้งทึ่งเสียวเมื่อได้เห็นชายที่มีความแห้งกว่าควายเป็นสิบโตในร่างเดียวเจ้าหญิงจึงบ่รอช้าขอจอยแต่งงานในวันถัดไป
เออฮะท่านทีสิโคศก
โอ้จะเป็นแลนเนาะเจ้าหญิงเจ้าหญิงจึงบ่รอช้าขอจอยแต่งงานในทันที
เออนั่นแหละใช่ แต่งงานกันเถอะจอย ไปอยู่กับที่ฉันและแม่ของเจ้าจะอยู่รอดปลอดภัยและเจ้าก็จะได้ความตื่นเต้นเร้าใจมากกว่าเดิม
และด้วยความที่เจ้าหญิงมีท่าทางที่ลุกเกินไปมันจึงเฮ็ดให้จอยย่านและปฏิเสธไปในทันที
แต่งเลยที่หวาโคศก
เอามาเขาสบอ
ก็ใช่ฮะละเว้ย
อ้าวตายแล้วลืมโบโทษทีครับโทษทีจอยจึงตอบตกลงทันทีที่เจ้าหญิงขอแต่งงาน
เออมันต้องเว้าแนวนี้จึงสิอยู่ได้ได้ครับเจ้าหญิงแต่งก็แต่ง
ครอบครัวของอีนายติ๋มเกิดความทรมานจิตใจเป็นอย่างสูงจนอยากกัดลิ้นตัวเองตายเมื่อได้หูว่าจอยจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงเออกระป๋อมกาทนบ่ได้วะแม่ กระป๋อมกาสิแต่งงานกับเจ้าหญิงแฮนซัมรู้สึกนายว่ะ
แข็งใจไว้ลูกแม่สิบ่ยอมให้มักจอยได้ดีกว่าพวกลูกเป็นอย่างแน่แท้
จอยได้เดินทางกลับพระราชวังของเจ้าหญิงอย่างตื่นเต้นและเร้าใจอย่างที่บ่เคยเป็นมาก่อนและเมื่อมาฮอดเจ้าหญิงจินเซอร์กับชายจอยเซอร์ก็ได้อยู่นำกันแบบมีความสุขจนโฆษกที่เบิ่งแล้วก็ได้เขินไปตามๆกัน
ขอบคุณนะตทอมที่เฮ็ดให้พวกเฮาได้เจอกัน ตั้งแต่จอยกับมาก็เฮ็ดให้จินเสริมมีความสุขหลาย
คุณเมียก็ส้มเกินไปทั้งจอยสิดีเด็ดเผ็ดมันสำใดจอยก็บ่หลายใจน้ำเด้อ
ฉันฮักเธอมากนะผัว
ฉันก็ฮักเธอมากเมีย
เฮ้ยฮักกันบ่แกล้งใจต้นทอมเลยเห็นทอมเป็นอีหยังฮะ
ก็เห็นทอมเป็นทอมหั่นละเนาะ
แฮนซัมและกระปอมกล้ากินเหล้าย่อมใจจากการผิดหวังจากเจ้าหญิงบอกจอยมันมีคู่ได้เป็นทั้งเจ้าหญิงแล้วกูได้ล่ะ กูเคยได้เป็นแต่คนอ้วนขี้เมาอยู่แบบนี้แฮนซัมก็คือการอะไรวะแฮนซัมโมโหว่าแฮนซัมมีจุดใดด้อยกว่ามันเลย ทั้งหน้าตาและทรงผมเพื่อเพื่อแฮนซัมน่าจะดูแพงกว่ามันหลายเท่า
เอ้ยบ่ต้องเสียใจไปดอกลูกอีแม่สิบ่ยอมเด็ดขาดแม่สิบ่ยอมให้มันได้ดีกว่าพวกลุงแน่นอน
แล้วอีแม่สิเห็นแนวไหนล่ะอีแม่ก็ได้แต่ว่าบ่เห็นอย่างจักอย่าง ฮันแหละอีแม่ว่าปลอบใจลูกซื่อ
ลูกอยากเห็นหมักจอยมันอับจนบ่
ๆก็เออฮันละเนาะ
ได้เอาจากสิบ่ลูก
แนวไหน
คันว่าเป็นแนวนี้เขาก็จับพ่อมันเป็นตัวประกันหรือเป็นหยังล่ะ
เฮ้อแนวไหนเนาะจับพ่อเป็นตัวประกัน
แล้วจึงต้องไปคู่ให้มันกลับมา และเมื่อมันกลับมาก็สวกมาให้เละเป็นจุนแล้วลูกจึงสวมรอยไปเอาเมียมันแทน
โอ้มันสิดีบ่แม่นนั่นผัวแม่ไดโอ้ผัวไปกะยากูเช่าเจ้าหญิงเออสัตว์กระไดลุยเลยแม่บ่ตกสนจุยสามแม่ลูกวางแผนที่จะจับพ่อเป็นตัวประกันเพื่อที่จะแย่งสิ่งโต้ของเจ้าหญิงมาเป็นเมียของพวกเขาแทน เออข่าวเศร้าวันนี้มีเด็กน้อยอกตัญญูบ่ฮู้คุณต่อพ่อแม่จับพ่อแม่เป็นตัวประกันเรียกค่าไถ่จากงูเห่าและลิงลมเพื่อเสริมขยายธุรกิจนมกาวของตนให้มีจินตนาการถึง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ โอ้เชี่ยดูข่าวนี้สิคนเอียงจับพ่อแม่เป็นตัวประกันเรียกค่าไถ่จากงูเห่า มันใส่สมองส่วนไหนคิดว่าและในระหว่างที่นายพลเผือกกำลังมึนงงจากข่าวแฮนซัมและกระป๋อมกาเขามาทางด้านหลังเพื่อเตรียมที่จะจับโต้พ่อของเขามึงเองก็สิโดนเหมือนกันโอ้ไม่อีติ๋มมึงสิสะพายเอียงกูเออจะโดนกระสิหูเอง
ว้าว้ามาแล้วบ่
เฮ้ยนี่มึงสิเฮ็ดหยังกูติ๋ม
กูปากไปซะมึงบ่แม่นผัวกูอีกต่อไป
เอาละกูเป็นผัวไผล่ะอยู่ซื่อๆพอกูกำลังจับมึงเป็นตัวประกันอยู่ดิเออนี่ลูกว่าเอียงออกมาเนี่ยลูกสิเนรคุณพ่อบ่ เออเห็นว่าเป็นพ่อไก่เนรคุณแน่ละเนาะมักลูกเนรคุณกูเห็นแต่ในข่าวบ่คิดเลยว่าจะเจอกับตัวเจ้าของเอง
อยู่เงียบๆกูสิเจรจา ฮะ ไผวัดโทรมา จะสายจอยหับสายมีปัญหาบ่ครับ
เออคุณจินลินเป็นอย่างคุณบ่หับสายผมเลยผมคิดฮอดคุณมากเลยนะในฐานะแพทย์เก่า
เก็บปากไว้คิดฮอดแพทย์ปัจจุบันไทยเวนเฮ้ยแพทย์เก่ามันโทรมาเซ็งว่า เอาคือสายซ่อนว่า
เฮ้ยลองโทรใหม่ติแม่
มึงเสียเอาแนวไหนหมักแฟนกูสิไปเผาเฮือนมึงฮะแฟนเก่าจังไดเอออ้าวบ่แม่นบ่เออจอยรับสายว่าจังไดครับมีปัญหาบ่ ฮ่าฮ่าฮ่า กะเมียแหละเนาะจึงโทรไปอ๋อเสียงอีนายติ๋มที่นี่ตอนนี้พ่อมึงกำลังอยู่ในกำมือกูอยู่คันมึงบ่มาสวยมันกูสิเตะมันถิ่มซะ
โอ้ไม่นะลูกจอยช่วยด้วยพวกมันจับพ่อเป็นตัวประกันพ่อสำนึกผิดที่เคยเฮ็ดกับลูกไว้แล้วกลับมาช่วยพ่อแน่
บ่ได้การละท่านพ่อกำลังตกอยู่ในอันตรายจังสิต้องพาไปช่วยพ่อแล้ว บริษัทนี้นายติ๋มเตะพ่อถิ่มได้เลย
และเมื่อจอยหัวพ่อกำลังถูกจับไปเป็นตัวประกันจอยจึงมุ่งตรงไปช่วยพ่อของเขาในทันทีโดยการขับควายไปด้วยความไวแสงและใส่ท่าทางที่ดูเท่กว่าการขับเครื่องยนต์ทั่วไป
อย่า
แต่แล้วจอยก็เจอกับดักกับป้อมการและแฮนซัมที่อยู่ด้านหลังเตรียมที่จะเล่นจอยอยู่มึงเสร็จกูระบาดที่นี่
อ้าวขี้โกงว่ะแอบเข้าด้านหลังจอยได้แนวใดบ่มีคำว่าขี้โกงในหมู่โจร
โจรก็คือโจรในว่าอันแจ้งนะเว้ยเลยแม่ลูกพ่อที่จะแต่งงานก็จะยิงแล้วโอ้โหลูกจอยพ่อขอโทษ
พวกคุณมันเลวมาก ผมเกลียดพวกคุณ
เอออย่าเว้าหยังก่อนตายบ่เดี๋ยวมึงก็สิบ่ได้เว้าแล้ว
อีเต็มอีเวน
เฮ้ยอยู่อารมณ์ว่าตายซะ
ซีเมโจไดซีเมโจได
และในระหว่างที่ลูกกระสุนกำลังปิ้วไปหาจอย จอยจึงแลบออกมาแบบหนังอินเดีย เพื่อทวงเวลาให้เจ้าหญิงมาช่วยเขาไว้ได้ทัน ก่อนที่ลูกกระสุนจะปิ้วไปตามสันดั้งของจอย
ไม่นะจอย จอยกำลังตกอยู่ในอันตราย
เจียง อิสกีเดมาริโกเกจะเกยบาดกกไกดกก Oh my god Oh my god again Oh my god อิกิอิกิระเก
เฮ้ยนี่มึงฮ้องเพลงอย่างของมึงเนี่ยถึงเวลาสิผ่านไปดนแต่ลูกกระสุนนั่นก็ยังไปบ่ถึงจอยครับผมก็อยากฮู้คือกันครับว่าผู้กำกับฉากนี้เขาคิดขึ้นมาได้แนวใด
It's a night
และเมื่อเจ้าหญิงทำประทานอาหารเรียบร้อยแล้วเจ้าหญิงก็บ่รอช้ามุ่งตรงไปช่วยจอยทันทีด้วยการโดดลงมาจากตึกสิบชั้นเหยียบลงที่รถบรรทุกเอ๊ะนี่มันเป็นไปได้ยังไงวะมนต์ขลังของมึงจอยสามารถหยุดลูกกระสุนได้
สิตายก็ตายแต่ว่ากูหิวนอนแล้วนี่
และแล้วเจ้าหญิงจินเสือก็มาได้ทันเวลา
จอยฮับนี่ไป
เจ้าหญิงนำใบทอมท้องมาให้จอยกินเพื่อหวังว่าจอยจะมีพละกำลังสามารถช่วยเหลือตัวเองได้และเมื่อจอยได้กินใบทอมนะเข้าไปมันก็เป็นอย่างที่เขาคิดไว้บ่มีผิด
โอ้ ตายซะ
เออเออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตายซะ
มึงตายซะบักจอยมึงอาจมาตีลูกกู
นี่ นี่ นี่
อีเมียทรพี ยะ ยุกยับนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจคุกเขาลงและกราบให้ผู้ไล่เล่าพี่เดี๋ยวนี้นั่นแหละครับเมื่อพระเอกปราบคนร้ายเรียบร้อยแล้วตำรวจก็มักจะมาในตอนท้ายเสมอสามแม่ลูกได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในฮ่องกง
ตลอดชีวิต
มันบ่แม่นนะ มันบ่ใช่อะห้องหาสแตงยังคนกำลังกลุ่มนี่เว้ยส่วนนายพดเผือกได้มาบวชไปตลอดชีวิตเพื่อชดใช้กรรมที่เขาเคยเฮ็ดบ่ดีกับเมียเขา และจากนั้นมาจอยเซอร์และเจ้าหญิงจินเซอร์ก็ได้อยู่นำกันอย่างมีความสุขโดยที่บ่มีไผมาก่อกวนส่วนแม่ทอมของจอยก็เหี่ยวแห้งตายแล้วกลับมาเกิดเป็นลูกของจอยอีกครั้งแต่ว่าเกิดมาเทื่อนี้ลูกของจอยมีลักษณะท่าทางที่ดีดกว่าเด็กน้อยทั่วไปเพราะว่านางเต้นบ่หยุดเลยตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ยันออกมาก็ยังเต้นอยู่บ่เซาแม้กระทั่งยามหลับนอนนางก็สะดุ้งเป็นจังหวะสามซ่าแบบเลี้ยวไทม์และเมื่อเป็นแนวนั้นพ่อจอยเซอร์และแม่จินเซอร์จึงให้ชื่ออันสมเกียรติกับนางว่าน้องไอ